สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปส่งท้ายในปีพศ 2566 นะคะ แล้วเราค่อยไปเจอกันใหม่อีกที ปี 2567 นะคะ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ คลิปนี้ก็มาอวยพรปีใหม่แล้วก็มาทำคลิปส่งท้ายปีกันนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ ทุกคน แล้วเจอกันอีกทีปีใหม่นะคะ คลิปนี้มาถ่ายให้ดูนี่เลยค่ะ นี่คือ ว่าวนกอินทรีนะคะ มาถ่ายตอนเย็นๆนะคะ ทุกคนเนาะแสงอาจจะไม่เพียงพอ นี่คือว่าวนกอินทรีนะคะ ตัวแรกตัวเดียวในโลกของพี่ลีนะคะ เราได้ฤกษ์งามยามดีทำแล้วนะคะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จค่ะ แต่ดิฉันอยากได้คลิปนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดู เป็น น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนนะคะ นี่คือว่าวนกอินทรีนะคะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยังไม่ได้วัดขนาดนะ มันจะมีขาออกยื่นออกมาด้วยนะคะ พี่ลีบอกมันจะมีขายื่นออกมาตรงนี้ด้วยนะคะสองขา แล้วเขาจะมีโครงตัวว่าวตัวนี้ลักษณะก็จะเหมือนคล้ายๆว่าวไก่ฟ้านะคะ เมื่อก่อนว่าวตัวนี้ชื่อว่าว่าวนกยูงนะคะ แต่ดิฉันเปลี่ยนชื่อจากว่าวนกยูงเป็นว่าวไก่ฟ้านะคะ ทุกคนนี่คือว่าวไก่ฟ้าของเรา ใครที่ติดตามเรามาแล้วก็เคยดู ที่เราไปวางว่าวไปปล่อยว่าว ไก่ฟ้าก็จะเห็นว่าตัวนี้ขึ้นดีมาก ดีแบบยกนิ้วโป้ง2นิ้วเลยค่ะ ขึ้นดีจริงๆอ่ะทุกคนไม่ได้ยอตัวเองนะ ไม่ได้ยอพี่ลีนะ คือขึ้นดีมาก ตัวนี้ลักษณะของตัวนี้นะคะเขาก็จะมี ตัวมีลำตัวแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะมี ลำตัวยื่นออกมาเป็นป้องยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ อ๋อเรามาถ่ายตอนเย็นๆนะคะ6 โมงกว่าแล้วนะคะ ก็จะมืดเนาะดิฉันก็อยากได้คลิปก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนี่คือว่าวไก่ฟ้าที่ขึ้นดีมากตัวหนึ่งของพี่หลีเลยนะคะ พี่หลีก็ได้เขียนแบบนะคะว่าว นกอินทรีเพิ่มขึ้นมา1ตัวนะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะเขาลงมือทำวันนี้ค่ะ แต่ยังเสร็จไม่ดีนะคะ แต่ยังเสร็จไม่ดีเราก็เลยมาถ่ายให้ดูคร่าวๆ เพื่อ ให้ FC ว่าวได้หายคิดถึงนะคะ นี่คือว่าวนกอินทรีจะออกมาลักษณะยังไงจะเหมือนในรูปที่พี่หลีเขียนวาดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ลักษณะหน้าตานี่เป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ปีกเขาก็จะหยักๆนิดนึงนะคะทุกคน มันจะไม่เสมอกันเห็นไหมประมาณนี้ นี่คือหาง นี่คือลำตัวเขาก็จะเป็น ป้องๆแบบนี้นะคะ ลำตัวก็จะนูนๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ลักษณะของเวลาคว่ำลงนะคะ นี่คือหลังของเขาก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคนมาทายกันว่าตัวนี้จะขึ้นดีหรือเปล่านะคะ พี่ลีบอกว่าพี่ลีก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าตัวนี้จะขึ้นดีหรือเปล่านะ แต่ตัวนี้นะคะ พี่ลีทำนะ พี่ลีก็บอกไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นดีมากๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวนี้กันนะคะ ว่าว่าวนกอินทรีมันจะขึ้นดีแค่ไหน นี่นะคะ ก็มาถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ ทุกคนประมาณนี้ จะออกมาสวยหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีในปีพ.ศ. 2567 นะคะ อันนี้มาถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ขึ้นดีทุกคน ตัวนี้ขึ้นดีแล้ว ตัวนี้ก็หวังว่าจะขึ้นดีนะคะ แต่ว่าพี่ลีก็ไม่มั่นใจนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะมันเป็นตัวแรกของพี่ลี แล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครทำนะคะ หรือมีใครทำแล้วมีสูตรดีๆก็แบ่งปันกันได้นะคะ อันนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวถ้าพี่ลีทำแล้วมันขึ้นดีขึ้นสวยนะคะ เราจะบอกสัดส่วนอีกครั้งนะคะ เผื่อพี่ใครอยากจะทำตามเนาะ ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือว่าวนกยุง หาง
ลำเป็น
นกยุงลำเพน <laughs> หางบานของพี่ลีนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นดีมากๆค่ะ ตัวนี้ดิฉันก็ชอบมากค่ะ นกยุง อันนี้ก็อินทรี อันนี้ก็ ไก่ฟ้า ตระกูลบินบินทั้งนั้นค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายให้ดูนิดนึงเนาะ เอาคลิปก่อนเพราะว่าเราจะได้เจอกันอีกทีปีใหม่เลยนะคะ ปีหน้าเลย 2567 คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะคะ Happy New Year ขอบคุณทุกคน ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงฉลองปีใหม่กันอย่าง happy happy มีความสุขทุกคนค่ะ บ๊ายบาย